ลุง
ลูกนี้ได้ยิง
โอ้ลุงลุงลุง ทำอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> คุยสองหมื่นห้ากูเหี้ย
แล้วมันโง่
กรรมการให้สัญญาณแล้วก็เคลียร์บอล
โอเว่นอยู่ไหน ผมขายโทนี่โค้ดไปดีแล้วผมมองว่าแม่งเดี๋ยวราคาก็ร่วงแพงเกินไอ้เหี้ยกูไม่กล้าเก็บไว้หรอกพูดตรงๆเลยนะ มันแพงเกินอะ เดี๋ยวมันก็มี
ดาโล
มาอีกกิดหน้า
ยอดเยี่ยมมาก
เอริเซน
ฟานเดอร์เบก
แต่เอ็มยังเหี้ยเลยสัตว์กูบอกเลย
แล้วลงไปดันเอ็มมันขึ้นไปอย่างนั้นอะ
โอกาสมาถึงแล้ว
ผิดโอกาสจัด
โอ้โหยิงลูกนี้เขายิงพลาดไปแล้ว
อุ้ย ไอ้เหี้ยตัวตัวพอสโคมันปล่อยมันไอ้นี่ไม่ได้นี่หว่าใช่ปะมัน
มันยิงไม่ขิดเที่ยยิงผิดเที่ย
พอลสโคล
วิ่งลิงการ์ดส่งอะไรมาวะนะ
เมสันเมาส์
ล้ำเปล่าวะ
ฟานเดอร์เบก
วิ่งลงมาอย่างนั้น
เอริเซน
เขากำลังมองหากองเชียร์ เป็นจังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
ไม่ได้ โง่ไปไหน
เบคแฮม
เต้ยตึงไปมะเนี่ย ไอ้เหี้ย ตึงไปเปล่า ไอ้หนู
เขาถูกแย่งบอลไปแล้วครับ
เฮ้ยเอาผมยากหน่อยรอบเนี้ย ผมได้โดผมใส่เบอร์เจ็ดแล้วไง
พอลสโคล
มันซัดไกลเลยเหรอ
ลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
เดี๋ยวเปลี่ยนพอร์ตโคไปเล่น หน้าเป้าก่อน ขอลองหน่อย ซัพพอร์ตมันนี่ ขอลองกลับไปเล่น ซี ดี เอ็ม
โอเว่น
อ้าวไอ้เหี้ย
เป็นการสกัดที่ยอดเยี่ยม
จ่ายให้ใคร เฮ้ยเอาดี
ง่ายเลยอะอย่างเงี้ย
พวกเขาทำประตูได้เป็นประตูขึ้นนำ
เดี๋ยว
ไม่ต้องยิงอัดเลยครับแค่ยิงผ่านผู้รักษาประตูเท่านั้นก็พอ
ไหวเปล่าลุงไหวเปล่าลุงไหวเปล่า
ต้องเป็นผู้เล่นที่มีความมั่นใจสูงมากจริงๆเท่านั้นแหละครับถึงจะยิงลูกแบบนี้ได้
ตะโคลุงอะ
ยังไม่ได้ยิง
ไหวเปล่าครับ
โอ้โหไม่มีอะไรจะคม
เลย
ลุง
ไปกว่านี้แล้วครับเขาทำได้เฉียบขาดมากทั้งน้ำหนักและทิศทางบอลที่ส่งเข้าสู่ก้นตาข่ายครับ
ไอ้สัตว์
สกัดได้แบบแม่นยำ
เบคแฮม
ลูกนี้เสียบอล
เฮ้ยมึงดื้อจังอ่ะเฮ้ย
โอ้เขาผ่านไปแล้วเห็นลูกยิง
อุ้ย
เฮ้ย
โค้งสุดคริสเตียน
ไอ้เหี้ย
อะไรอะมันจะล้มแล้วมันยิงได้ไงวะดูดูภาพช้าดิ
ประตูที่สองเฉียบขาดไม่แพ้ประตูแรก
ไอ้สัตว์อะไรของมันวะน่ะ
ยิงทิ้งห่างออกไปสองประตูต่อศูนย์
ของแท้ไงลุง ของแท้ตอนที่โรนัลโดตัวจริงเขามาอยู่กับผมแล้วอะ
เป็นการเล่นที่
กูกำลังปั้นสโคอยู่ไอ้สัตว์ใจเย็นดิไอ้เหี้ย
ดีมาก แม็กควาย
ปั้นไปลุงผมว่าเปลี่ยนจากการปั้นตะโคอะไปปั้นดินน้ำมันดีกว่าป่ะครับลุงถ้าลุงจะเล่นได้แค่เนี้ยครับ
ลุคชอ
ลุงปั้นดินน้ำมันดีกว่า
เบคแฮม
บล็อกได้สุดยอด
อะไรอ่ะลุง
ลูกนี้ได้ยิง
โอ้ลุงลุงลุง ทำอย่างนั้นอ่ะ
คุยสองหมื่นห้ากูเหี้ย
โอ้แล้วมันโง่ แต่มันยูเขารักไง
คริสเตียโนโรนัลโด
ควรมันทำให้ควรวิ่งไวกว่านี้เว้ยเฮียหรือว่ามันเล่นซีเฮ้ย
มีโอกาสเปิดบอล
เฮ้ยเฮีย
ผมได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย
เอาไปดิ
โอ้โหเล่นดี
ไอ้สัส
เอาไป
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เนี่ยสโค
โอ้โห รีเพลย์ครับคุณสมภพว่ายิงไกลลูกนี้หมดจดแค่ไหน
กูขาดโอเว่นไงบอล
แนวรับก็พลาดไม่ถึงแล้วครับเจอลูกแบบนี้เข้าไป
สอดเข้ามาโขกได้ timing ดีจริงๆครับ
โอเว่นคงยังเป็นไปได้ยากผมลุงเอาเซเว่นไปก่อนไหมฮะลุง
โมงได้อย่างหมดจดเลยครับลูกนี้ เอริกเซน
เซเว่นก่อนไหมครับ
อะไรวะโดนไอ้บอลยิงได้ไงวะเนี่ย
เบคแฮม
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
ผมเมมให้ลุงแล้วนี่ไงลุงอยากได้แบบตึงๆผมก็จัดให้ลุงได้
พอสโคล
ไม่ให้ลุงยิงแบบยากๆอ่ะ ฟืดอะฟืดอะ ฟืดอะ
ลูกนี้
อุ้ยเฮีย
บล็อกได้ดี
ยิงแรงวะ
ลูกนี้ได้เตะมุม
นี่หัวแดงหัวแดงแป๊ด
ทำท่าจะเปิดบอล
หัวแดงแป๊ดแน่หัวแดงแป๊ดแน่ แป๊ดแน่
เชี่ยล้ำสัตว์
มาเลเซีย
ลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าล้ำหน้าชัดเจน
ที่ผมเล่นสไตล์ปั่นเอามันมาเล่นยากเหรอพูดตรง
ใช่นี่ เว้ย มันเท่ครับลุงความหมายง่ายๆเลยฮะ
ไม่เชิง ฟานเดอเบก
แล้วมันก็ไม่ขาดทุนครับลุง
เก็บไว้หมดแล้ว
ลุงซื้อราคาเนี้ยลุงไม่ต้องคิดมากหรอก
ๆถูกถูกถูก
เบื่อมันขายได้ลุงคือ
ถูกถูก
คือคืออาจจะเล่นไม่เข้ามือไม่เข้ามือแต่คือลุงซื้อมามันไม่ขาดทุนแน่นอนครับที่ที่รับประกันได้แน่
ได้โอกาส ยิงได้เฉียบขาดโอ้โหเป็นลูกบล็อกที่ยอดเยี่ยม
ถูกถูกสองหมื่นห้านี่ถูก
อ่าไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใช่
ตอนแรกผมกะจะจบเขาสามหมื่นด้วยซ้ำ
งานที่ดีของผู้รักษาประตู
ยังไงแฟนแมนยูมันมีคนเอาอยู่แล้วครับ ผมคนนึงอะแต่ผมสู้สองหมื่นห้าไม่ไหวหรอกสักสองหมื่นได้อยู่
หมดเวลาครึ่งแรก คุณอาจคิดว่าเกมมันจบไปแล้วในครึ่งแรกแต่ เขาได้ลูกฟรีคิก
แต่ลุงอย่าไปดันราคานะครับลุง
ส่งไปมา
นะว้าพูดกันอยู่นะครับลุง
เอาห้าล้านล้านพอถ้างั้นอะ
ป็อกบ้า
ลุงอย่าไปทำอย่างนั้นลุง แม็กเลนลุงก็น่าจะเป็นรอยอ่ะลุง ไปทำอย่างนั้นครับ จริงเลยแบบเนี้ย
โอ้โหยิงลูกนี้ลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้มีโอกาสเปิดบอล
โง่
เป็นลูกยิงผู้รักษาประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม
เยี่ย
และฟอร์มหลุดออกมาให้เห็นกันอีกครั้งแล้วครับเกมนี้สำหรับดาวิดเดเคอา
โอเค เฮ้ยเลเวลยังไม่เต็มเปล่าลุง
ลุคชอ
เดี๋ยวเอายิงเนี่ยผมปล่อย
ลูกนี้
โ
ยิงเนี่ย
ได้ยิง
หเหี้ยยิง
เออ
เป็นประตู
แรงจริงอันเนี้ย
แรง
พวกเขาไล่เข้ามาแล้วครับ
แรงจริงแรงจริงแรงจริง
แรงแรงแรง
นี่แหละครับที่เรียกว่าผู้นำสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ทีมเป็นฝ่ายได้เปรียบ
อ่าหมดโอกาสนะรอบนี้ไม่มีโอกาสแบบนั้นอีกแล้วนะ
ดูเหมือนเขาจะมาถูกที่ถูกเวลาอีกครั้งแล้วนะครับเป็นอีกลูกที่เขาช่วยสโมสรได้อีกแล้ว
ไม่ทีมกูไม่ครบขาดโอเว่นเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้เขาตั้งใจยิงในทิศทางนี้เลยหรือเปล่านะครับบอลเสียบคานแบบไม่มีโอกาสป้องกันได้เลยโอเว่น
ขาดโอเว่นน่ะ
ยิงได้เฉียบขาดบอลตรงตัวผู้รักษาประตู
นี่มึงดู
เฮ้ยธรรมธรรมดาที่ไหนล่ะโอนาน่า
โอโอฮันน่า
โอกาสได้บอลในกรอบ
มันชื่อโอฮันน่า
ลูกนี้ล้ำหน้า ส่งคืน
อ้าวเฮียมันช้าวิ่งทัน มันไม่เหมือนโอเว่นนะลุงไปทำอะไรกับมันอย่างนั้นนะ
ดูวิ่งดิซอยตีแตกเลยเหี้ย
เข้าปะทะได้เยี่ยมแต่ก็เสียเตะมุม
กูจะขึ้นหม่งทำไมอ่ะโค กลับมาก่อนกลับมานี่
ส่งสวยโอ้โหแล้วลูก
เอ อ
เฮ้ย
นี้ ทำประตู
ไอ้เหี้ยปั่น
จบ
ได้
ก็ได้นี่หว่า
สกอร์เอาเรื่องนี่หว่า
จบสกอร์ก็ได้ด้วยว่า
โหดลงโหดโหดลงโหดแต่ต้องต้องป้อนหน่อยต้องป้อนหน่อยลุงต้องป้อนหน่อยลุง
วางเท้าได้สุดยอดและคมกริบจริงๆครับ
เหมือนจ่ายบอลเข้าตะข่ายมากกว่าเป็นการยิงประตูแหละครับเนียบมากๆเลย
ให้ลุงต้องป้อนเขาหน่อยแค่นั้นเอง
เป็นประตูขยับเข้ามาที่สามประตูต่อสอง ฟานเดอร์เบก
เฮ้ยเจสซี่มันก็ทำอย่างนี้กูไม่ได้นะอีเวน
พอสโค โอเว่น
ป็อกบ้า เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
อุ้ย
ลูกนี้บล็อกได้ดี
พอสโค
บล็อกได้สุดยอด
เป็นไงบอล
ทำท่าจะเปิดบอล โอ้โหเป็นลูกบล็อกที่ยอดเยี่ยม
เฮ้ย ลุง
หืม
เอาดี
โอเว่น พอสโค
กดผิดไอสัตว์
อ๋อสลับกองหลังออกแล้วครับเป็นลูกเตะมุม
เอ้า แต่มุมนี้ร้อยรอบแล้วไอ้เหี้ย
ๆเตะแม่งทั้งวันอะ
ได้โอกาส
เฮ้ยเหี้ย
พี่เบคครับลุงพี่เบคครับ โอ้โหจ่าย
ผ่านไปยังผู้รักษาประตู
จ่ายอะไรอย่างนั้นนะ เอาเครื่องบินมาบินมั้ง
แฟนๆเจ้าถิ่นได้เฮสุดๆแล้วครับเมื่อทีมขึ้นนำในช่วงท้ายแบบนี้บางส่วนก็กังวลเหมือนกันว่าพวกเขาจะรักษาสกอร์จนหมดเวลาได้หรือไม่
จ่ายมหาเทพเกิน
ใช่ครับพวกเขาก็ดูภูมิใจนะครับกับประตูที่ได้มาแต่ว่าก็ยังเหลือส่วนที่ต้องทำต่อจนจบอยู่อีกแล้วครับ
อืมจ่ายไปไหนวะลิงการ์ด
เบคแฮม ลินการ์ด พอลสโคล
มีโอกาสเปิดบอล
อืม
คริสเตียโนโรนัลโด
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
ปั่นสิสวยไอ้เหี้ย
เป็นไอประตูที่ยอดเยี่ยม
มันก็เกินไปแบ็คแฮมไอ้สัตว์
หลายคนคงคิดว่าเกมจะจบไปแล้วนะครับ แต่พวกเขายังไม่ยอมครับ ยังเดินหน้าต่อ แล้วก็กลับมาได้จริงๆนะครับ เสมอกันแล้ว
แม้เวลาจะเหลือน้อยแต่สู้แบบกัดไม่ปล่อยพวกเขาจึงตีเสมอได้
หลุด
ต้องใช้ความพยายามทั้งพลังกายและพลังใจอย่างยิ่งเลยนะครับ
ได้ทำต่อเวลาไว้เนี่ย
แต่พวกเขาก็อดทนเอาจนได้
ไม่แน่ใจลุง
เอาละครับ มีโอกาสพลิกโมเมนตัมของเกมได้แล้ว
แล้วลุงมาถามถามต่อเวลาทำไม
เดี๋ยวดูว่าจะมีอีกลูกเป็นดราม่าไปเลยหรือเปล่านะครับเกมนี้
ในเมื่อลุงจะแพ้ผมอะ หืม
<laughs> ยิงขวยอะไร
เตะมุมโดยคริสเตียนเอริกเซน
ไม่ไม่นะลุงจะทำต่อเวลาทำไมลุงรู้หรือยังว่าผลของลูกนี้จะเป็นไง
อ่าว่ามาเลย เท่าไหร่อ่ะ
ก็เป็นอย่างนี้ไง
คริสเตียโนโรนัล
เนี่ย
อะไรอ่ะ
โด
แน
ยิงให้ค่นทันอย่าง
ก็ลุง
อะไรอ่ะ
นี้ก็หมดสิทธิ์แล้วครับ
เอาโกกมาผมก็หม่งสูตรไงมันเข้านะ
อะไรอ่ะ
ก็ทำอีกบ่อยๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอ่ะมันหม่งง่ายลุงเอาโกกมาอย่างนั้นแหละ
ออกมา
เฮ้ย ไม่ตลกไม่ตลก
โอ้ย
หมดเวลา เก้าสิบนาที
เฮ้ยต่อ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 
ทั้งสองทีมออกมาพร้อมที่จะเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วครับมาดูว่าพวกเขาจะมีความคิดกันแค่ไหนเกมเริ่ม
เอริกเซน
อืม
บาร์นี่มันแน่นเปี้ยงจริงว่ะ มันจับบอลหลุดตีนนั่นลงสโคลุงต้องเล่นแบบป้อนยิงยิงเหมือน
เบคแฮม
วาราน
sniper
ต่อบอลได้ดี เป็นจังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
พอลสโคล เบคแฮม
ลูกนี้ได้ยิง
อุ้ย
อุ้ยเฮียอะไรวะน่ะไอ้สัส
เป็นเกมที่ดีมากคู่ขี้สูสีพวกเขาพยายามที่จะขึ้นนำให้ได้
มายิงเข้าเลยอ่ะ ถ้าเข้าลูกนั้นก็เกินไปลุง
ลุคชอ
โหทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะ
ฟาวล์เลย
อะไรสัตว์
เป็นใบเหลือง
ฟาวล์จาน ส่งแบบยังไม่พร้อมด้วย
วาราน
เลียวศาสตร์
ฟานเดอร์เบก
เอริกเซน
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
คริสเตียโนโรนัลโดอุ้ยโอนาน่ามันเซฟได้ไง
ลูกนี้มงเข้าทำประตู
สุดยอดเวลาสุด
อ่ะ
เตะมุมโดยคริส
ยอดเวลา
เฮ้ยแต่มันเล่นไป
เตียนเอริกเซน
ไม่ได้ตมนี่หว่า
โอ้โหลูกนี้ผู้สาประตูไม่ได้
ไอ ไอ สโคเนี่ยตัวเดียวในเซิร์ฟปะตอนเนี้ย
ตัวเดียว
ตัวเดียวเลยเหรอ
ตัวเดียวเลยเสิร์ฟ
เวลาที่ทดเข้ามาเหลือแค่สองนาทีเท่านั้น
ยังไม่มีมานะ
ตอนแรกมึงกะซื้อเขาเท่าไหร่บอล
เออ
ได้หมด
ตั้งหมื่นห้า
ช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกจบลงแล้ว
ใช่เหรอเรายี่สิบห้าหมื่นห้าเหรอเออก็เหมือนไอ้นี่แหละ
เหลือเวลาอีก
ตาโค
ไอ้เหี้ย
สิบห้านาทีในช่วงต่อเวลาพิเศษ
มันไม่ใช่ตัวฮิตครับลุงแต่ว่ามันคนรักแมนยูเล่น มันราคาแบบไม่ได้แรงมาก แต่ stat มันเยอะจริง
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่ โอกาสหยุดได้ดี
โอเคสวยจ้า
เออเออ
เสียบอลในกรอบเขตโทษ
นี่ยิงบอลดีแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยโอนาน่าไอ้สัตว์เอ้ย หัวเขาวิ่งขนาดเลยอะมันมีอึดนะเนาะอย่างว่ามีปอดเนาะ ตอนนั้นอะปอดแหกป่ะลุงอย่างเงี้ย
ลุคชอ เมสันเมาส์
และเมสันเมาส์จ่ายบอลลูกนี้ให้เขาฝั่งตรงข้าม
เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
ตัด
ป็อกบ้า
โอเว่น
เฮ้ยเปิดช่องว่ะ
ผู้รักษาประตู
โอ้ลุงมัน
อืม
หยุดได้ดี
มันไม่ใช่แบบมือปืนชีวิตจริงนะลุง
มันไม่ได้ยิงแบบนั้นเหรอ
ระยะอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยชีวิตจริงต้องยิงแบบนั้นดิเฮีย
เป็นเกมที่
กูพยายามยิงเหมือนชีวิตจริงอยู่เนี่ย
ยอดเยี่ยมมากแล้วเราก็มีความหวังในช่วงท้าย
ไปโดไปจบจบไปไอ้เหี้ยไม่ต้องปาป้อนละไอ้สัตว์
ที่จริงแล้วการสกัดกั้นแบบนี้สามารถตัดสินเกมได้เป็นการป้องกันตำแหน่งที่ดี
ต้องป้อนละ ไปมาไม่ป้อนละไอ้เหี้ย
พอพลาดแล้วเลยขึ้นเกมรุกไม่ได้เสียการครองบอล
โอ้ยแบ็คแฮม เฮ้ย เฮ้ย
โรนัลโดวิ่งทำโอ้โหยิงลูกนี้
เอาไป โอ้ ยเฉียดคานไอสัตว์เอ้ยนาทีบาปแม่
โอ้ไม่น่าพลาดนะครับ ให้โอกาสทองที่จะบีบเข้ามาหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดาย
ยิงแรงไปแล้วผมปัดมันเข้าไปแล้วแต่มันง่ายไปไง
ดูสีหน้าของเขาได้เลยนะครับ ว่าผิดหวังขนาด
คนแรกมาแล้วครับพร้อมที่จะยิง เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมแล้วทำได้ดี
ง่ายๆก็ลงชี้ให้ผมยิงตรงนั้นน่ะ
ฉวยโอกาสทำประตูได้อย่างสวยงาม
ตอนนี้ดู stream อยู่เหรอครับมาดูครับจอเหรอ
ไม่ ไม่ดูสิ
เป็นซูเปอร์เซฟของโอนาน่า
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย
โอ้โหไม่เข้าครับไม่พลาด
มึงดูป่ะ
ไม่ผมไม่ได้ดูผมไม่ได้ดูผม save เอง
น่าผิดหวังเลยครับกับการยิงไม่เข้าเป้าแบบนี้ มีแววกังวล
ผม save เองผม save เองผม
บนใบหน้านะครับเป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมแล้วทำได้ดี
save เองทำไมอ่ะผม save เองผม save เอง ผม save เองผม save เองจริงๆผมไม่ได้ดูผมรู้ลุงชอบยิงแบบไหนอะ รู้ใจรู้มูกันหมดแล้วลุง
ได้โอกาสแล้วแต่พลาดเป้า
รู้ใจรู้มูกันหมดแล้วลุง
มีแววกังวลบนใบหน้าล่ะครับ แต่โอกาสที่ดีแต่ว่าโอ้โหก็ทำให้เสีย
เฮ้ย ไม่เบาที่บ่ายเจ๊เออ
อ่าไม่ดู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 
ผมไม่ได้ดูผม save ได้เองก็ผมรู้แล้วว่าลุงชอบยิงแบบไหนอะ
เขาพลาดแล้ว
เฮ้ย
ต้องทำประตูให้ได้
หายไอ้สัตว์ ฮ่า ขอบคุณมาก
ยิงไม่เข้า
<laughs> รู้รู้ไม่ได้ดูนะไม่ได้ดู
มีแววกังวล บนใบหน้าล่ะครับ
รู้
เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมแล้วทำได้ดี
รู้ รู้
แรงกดดันมหาศาลอยู่ที่
ผมไม่ดูแชร์จอจริงคนดูผมสาบานว่าผมไม่ดู
จุดโทษภายใต้สถานการณ์แบบนี้
แต่ผมแม่งเก่งไง
พุ่งเข้ากรอบ
แค่นั้นแหละ
เฮ้ยตะกี้เข้านะไอ้เหี้ย
เฉียบขาดสุด
ไปเข้าด
ไม่กี้เข้า
ิ
ๆแบบนี้
นี้เขากลายเป็นฮีโร่ไปเลยนะครับ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่เข้าไอ้สัส